พระบรมมหาราชวังนะครับ วัดพระแก้วพี่น้องครับ ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ มาพบมาพ้อกับเซียงใจภูไทพาเลาะคือเก้านะครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาเลาะนะครับเลาะโลพระบรมมหาราชวังนะครับ นี่คือ บริเวณ ด้านหลังด้านข้างของวัดพระแก้วนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้องความสวยงามนะครับ เลาะโลนะครับมาชมภาพบรรยากาศนะครับว่า คนหลายสำใดนะพี่น้องครับ มาเลาะมาเที่ยวมาชมนะครับก็มาดูอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเลาะมาชมช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ว่า จะมีนักท่องเที่ยวหลายอยู่บ่นะครับ ไปชมน้ำกันพี่น้องไปเลาะไปทางพระบรมมหาราชวังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปทาง กระทรวงกลาโหมนะครับ นี่พี่น้อง นักท่องเที่ยวนี่ว้าวพี่น้องเลยนี่ครับ ภาพบรรยากาศนะครับโอ้วันนี้กับฟ้าเปิดนะครับสวยงามพี่น้องเลยนะครับ ไม่มีฝนแล้วนะครับ การท่องเที่ยวก็จะคึกคักแล้วนะครับ ฝนก็จะไม่มี จะหมดฝนจะเข้าสู่ช่วง การท่องเที่ยวแล้วครับ ผลครับนักท่องเที่ยว เลาะตามเลาะรั้วนะครับ กำแพงว่างนะครับ คนเลยยัง ยาวๆเลยพี่น้องเลยหลายครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแถว หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ ชมความสวยงามนะครับกระทรวงกลาโหมนี่ก็เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คนะครับอีกจุดหนึ่งคือกันนะครับ นี่พี่น้องนักท่องเที่ยวนี่เฮ้ยหลายขนาดเลยครับ ในการพี่น้องเลยนะครับ นี่ฟ้าใสฟ้าเปิดครับวันนี้ก็ดีครับ ท้องฟ้าเปิดนะครับไม่มีฝนแล้วก็ทำให้ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ยครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จะสวยนะครับ เพราะว่าแสงมีนะครับแสงหลายพี่น้องเลยนะครับ นี่นะครับ ต่างคนต่างมากกับถ่ายรูปนะพี่น้องนี่ครับ นี่นะ ถ่ายรูปกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ทางพ้นก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะพี่น้องเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะโอ้ลมเย็นลมลื่นนะครับตรงนี้ มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ จะมีแม่ค้ามาขายน้ำนะครับ แต่มุมนู้นเนี่ยสวยงามนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูมุม อีกมุมหนึ่งนะครับ ข้างๆกระทรวงกลาโหมนี่พี่น้อง โอ้สวยงามเลยได้ในมุมนี้นี่ครับ นี่ข้างกระทรวงกลาโหมนี่ มองไปนี่โอ้ยว่าแม่นอยู่เมืองนอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ คนก็ถ่ายรูป คนที่เขาจบ นักศึกษาจบก็มาถ่ายรูปอยู่จุดนี้จะเป็นจุดที่นิยมมากเลยนะครับนี่ โอ้ว้าว โอ้นี่พี่น้องครับนี่มุมนี้นี่จ้างสวยงามเลยครับนี่ ทางคุณกับคนก็ถ่ายรูปเต็มอยู่นะครับ นี่อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับของกระทรวงกลาโหมนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ แต่ด้านข้างนี้จะเป็นมุมฮิตนะครับในการถ่ายรูปนะครับ จะเป็นคนนี่นักศึกษานะครับใส่ชุดคุยมาถ่ายรูป ด้านข้างนี่จะเป็นมุมที่สวยงามนะครับ ไม่แพ้กันกับด้านหน้าเหมือนกันนะพี่น้องครับนี่เห็นว่านักศึกษาจบใหม่นะฮะ บัณฑิตใหม่ก็พากันมาถ่ายรูปมุมนี้คือมุมโปรดเลยนะครับ นี่ มุมนี้คือมุมโปรดนะครับ โอ้สวยงามพี่น้องเลย ว่าแมนอยู่เมืองนอกเลยนี่ ครับ ใส่ชุดคุยมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ เป็นวัดพระแก้วเลยพี่น้องเลย นะครับ อันนี้ด้านหน้าเลยได้พี่น้องเลย นี่ครับวันนี้ตอนนี้พาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ นี่จะเป็นปืนเล็กปืนน้อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ของเก่าของโบราณ โอ้สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ลมก็เย็นขนาดพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นจัดๆเลย นะครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับวิวภาพบรรยากาศนะครับอยู่หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ นี่ ความสวยงามนะครับ กระทรวงกลาโหม ด้านข้างพุ่นก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับ นี่เราจะไปให้ดูนะครับวัดพระแก้ว นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทรวงกลาโหม แต่แลนด์มาร์คตรงนี้ก็คือความสวยงามนะครับของ กระทรวงนะครับ นี่ โอ้พี่น้องเลย ช่วงนี้กับฝนมิตกกระดอเนี่ย แสงได้นี่กับภาพสวยงามพี่น้องเลยนะครับ คนก็จะมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ทางนักท่องเที่ยวนะครับ นี่กระทรวงกลาโหมนะครับ นี่ ทางพ้นก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะครับพี่น้อง นี่ศาลหลักเมืองนะครับ เขาก็กำลังบูรณะซ่อมแซมนะครับ ความสวยงามโอ้สวยงามพี่น้องเลยนะครับ กระทรวงกลาโหมยามค่ำคืนนี่ก็จะโอ้คงจะสวยงามมากเลยนะครับนี่ นะครับ นักท่องเที่ยวก็ ช่วงนี้ก็ หลายอยู่ครับแต่ว่าน่าจะไปเข้าวัดพระแก้วไปที่วัดโพกำหนดนะครับวัดโพ วัดอรุณหมดนะครับ นี่อันนี้ก็กำลังซ่อมแซมเสา ศาลหลักเมืองนะครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศเมื่อเบื้องนะครับพี่น้อง ไม่ได้มานานแล้วครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศมา เลาะอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ มาอัปเดตนะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงฝนกับสนามหลวงครับ ในช่วงนี้เขากำลังบูรณะซ่อมแซมนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับของ ศาลหลักเมืองนะครับ
ให้เดินมีคาน
นี่ครับศาลหลักเมือง อันนี้ก็จะเป็น สนามหลวงนะครับพี่น้องครับ ก็ ผ่านมาดูนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับอัปเดตบรรยากาศล่าสุดนะครับ ให้พี่น้องเขาได้ดูได้ชมนะครับว่า ช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอปิดคลิปอยู่หน้าศาลหลักเมืองตรงนี้เลยครับสวัสดีครับผม